กดดีรออะไรอ่ะ มาใหม่ครับสวัสดีครับใส่หมวกแล้วเลยทอดจะเป็นเจ้าหญิงจะแล้วใช่จะเป็นเจ้าหญิงในใจเธอ เฮ้ยเจอบอท อุ้ยคนดูเจอบอท แต่ก็ห้ามประมาทนะเพราะเจอบอทมันจะมีคนด้วย อุ้ยมองกูไม่ขึ้นทำไมบอทเลยของกูวะ บอททำไมมึงมีเสื้อเนี้ยทำไมกูไม่มีเสื้อเนี้ย ทำไมบอทรวยจังอ่ะบอทมีชุดว่ายน้ำด้วย เฮ้ยทำไมบอทรวยจัง เฮ้ยบอทรวยเกิน ไม่เอาเกรงใจ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เกรงใจอ้าววันนี้มีตังค์ใช่ไหมมีตังค์ใช่ปะมีตังค์ใช่ปะ เห็นหน้าโปรไฟล์คุณมีตังค์ปะ เพราะเออเนี่ยใส่หมวกละเจ็บหัว มีตังค์และมีใจไหมใช่ใช่ใช่โอเคครับ เซฮายค่ะสวัสดีครับโสดนะคะโสดเหมือนกันค่ะ โสดเหมือนกันอะไรอย่างนี้ไปอาบน้ำแป๊บโอเคเลย โอเคเลยพี่ชีนอนตีปิดไลท์ตี 4ใช่ปะ อยากโดนยิงคาล่มจังเลยค่ะ หน้ามาไม่เข้ากับหน้าเลย พี่ชีเขาพร้อมเสมอถ้าเป็นพี่อะแหม่ลอง มีตังกดติดตามให้จูนยังมีตังกดติดตามให้จูนยังครับ มีตังยังอยู่เท่าไหร่มาจะเรียกถูก กินข้าวยังไม่กินเลยค่ะยังไม่ได้กินตั้งแต่เช้าเลยก็ตื่นมาแม่ก็ให้ไปวิ่งเลยครับผมเพราะว่าปอดจะได้ขยาย ช่วยพี่ชี้โอ้ถามเลย เขาเรียนตอน8 โมงใช่ไหมอยากมุมออกจากเขาก็ ทำอะไรที่เรามีความสุขอะครับนั่นแหละ มีตังค์ไม่ต้องทักหรอกเขาไม่ตื่นหรอกต้องโทรเว้ย เป็นไงล่ะโดนอัดตัวเป็นไงล่ะเจ็บใจ นึกหัวไม่ขึ้นวะ เอออัดตัวไปอะไรดีละ เขาเรียนออนไลน์อยู่งั้นอ๋อเรียนอยู่เหรอ ทำไมไม่ออนเลยวะ สวัสดีครับเพิ่งเข้ามาดูสวัสดีครับสวัสดีครับคุณสวยสวัสดีครับ เฮ้ย เป็นคนเหรอเป็นคนเหรอ เป็นคนเหรอคะเป็นคนเหรอ วายตายวาย มันเป็นคนเว้ย ไม่คิดว่าแบบเป็นผู้มาได้ยิ่งที่เผลออะไรเงี้ยหรอไม่ได้ปะ ชอบหน้ามาจังไม่ชอบเราบ้างเหรอพี่จูนชื่ออะไรครับก็ชื่อจูนไง มีตังค์อยู่ไหมอ่ะ มีแต่บอทว่ะเฮ้ยแต่ก็มีคนนะ ไม่นะ เขาบอกว่าเขาเล่นออนไลน์ตอน8 โมงอะ บอกเขาเล่นออนไลน์ตอน8 โมงอะ อ่านผิดหรือเปล่าวะเช็คก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าเฮ้ยใจหยิบโทรศัพท์ตายเลย โอ้โห ไม่เป็นไรตกไม่เป็นไรเอาใหม่ รออะไรอะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ลาออกดีรออะไร
อะไร ไม่จะไม่ตัดหน้ามาแล้ว มีบอทปะมีบอทปะ
คงมีเลยมั้งไม่มีหรอก
ตกไปตกไปไม่เป็นไรค่อยขึ้น อุ้ยความฝันจบเลย ไม่ได้เอานกมาเหรอวะ
หืม
ไม่ได้เอานกมาเหรอเอาไว้วอลมาเหรอ ไปขึ้นไดวีใหม่แป๊บนึง จริงไหมถ้าเกิดเราคาแต้มไว้ขนาดนั้นเหลือติดเดียวเราต้องควรเล่นด้วย ไม่ เราก็ไม่ขึ้นหรอกแดงอะ ถ้าปล่อยคาไว้อะ นั่งรอแก้ศูนย์อย่างเดียวโอ้โหไม่ไหวเลย จูนปงกับศูนย์แล้วครับผม มีคนเหรอ
ใช่
อยู่ไหนวะ
บ้านเขียวหน้า
เป็นบอทหรืออะไร
คนดิ
ตาย ข้างหลังฟอร์ฟันอ้าวคนชื่อฟอร์ฟันนะ ต้องมีเพื่อนมาแน่ๆเชื่อปะ
มีเพื่อนเพื่อนมันใส่เสื้อสีขาวอะ
มันอยู่แถวนี้ปะ
เสื้อบอล ไม่เห็นนะเห็นตัวเดียวแต่เพื่อนมันใส่เสื้อบอลเหมือนกันตอนเห็นหน้าเรา
มันไม่ได้ยินเสียงปืนได้ยินเสียงปืน ยังได้ยินเสียงเมื่อกี้คนจับปืน อยู่แถวนี้แหละแถวนี้แหละ
ผมเปลี่ยนปืนไหมครับ
ทำไมหูกูเร็วจังวะนึงนะ อยู่แถวนี้แหละมันไม่ไปไหนมันไม่ไปไหน
ผมบอกว่าผมเปลี่ยนปืนเฮ้ย
เอาหรอเดี๋ยวกูต่อย
อยากแปลกต้องแตกต่างนะแบบนี้
แปลกต้องแตกต่าง มีเหรียญ8 เหรียญเอาอะไรเปล่า
มาอะไรอะกระเป๋าก็ได้ อืมเสียตังค์
หมดแล้วเหรียญหมดแล้วหมดเกลี้ยงแล้วด้วย มึงบอกไม่ทันนะเฮ้ย ครับขอบคุณแล้วขอบคุณนะครับแล้วแอดด้วยในวีไฟแล้วก็จะพูดตามหนึ่งดีครับอยากขึ้นแดงแล้วไดมอนด์1แล้วโอเค number one
<laughs>
ทุกคนคะช่วยพิมพ์อัศเจรีตัวเดียวให้จูหน่อยนะคะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ทุกคนนะคะเวลาจู live stream มันจะได้แจ้งเตือนนะคะบางคนที่แบบมันไม่แจ้งเตือนเลยจริงๆอ่ะมันจะขึ้นให้นะ ฝากข้อความคืออะไรคะถ้าเกิดอย่างเช่นว่าเราแบบเวลาเรามีแฟนถูกต้องไหมคะเขาก็แบบจะย้ำคำเดิมแบบว่าตื่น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 แบบเรียงข้อความเป็นตับอะค่ะ พิมพ์แต่คำเดิมๆอะ
แล้วก็จะโดนแบน
ใช่แล้วก็จะโดนแบนตัวแซบหรือปากแซบอุ้ยไม่ใช่คนละอย่างขอโทษ
ปากแกเขาเปล่าวะนะ ไอ้ตรงนี้มี
เอา มีคน สวย เพื่อนมันอยู่บน เพื่อนมันอยู่บนอ่ะ
ตัวหนึ่งอะนะ
เออใช่เมื่อกี้เห็นอยู่ ลงมาล่างแล้วมั้ง
เบื้องกระเบื้องล่างเฮ้ยเก็บกระสุนลูกซองก่อนมันมีหมดเลย
เฮ้ย นั่นไงนั่นไงคนข้างหน้าข้างหน้า
เออ
ข้างหลังก็มีเออ่ะ
อ๋อแม่
ข้างหน้าเลยเดี๋ยวกูมึงเอาข้างหน้าฝั่งนู้นเลยเดี๋ยวกูเอาฝั่งนี้ สวัสดีครับพอใจโรเต็มจอด้วยนะครับ สวัสดีครับตึงจัดเลยตึงจัดตึงจัด รักผมไหมครับพี่จุนรักคนดูทุกคนเลยครับอยากถูกรักบ้างจากคนดูอะไรเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย ขอหัวใจรัวๆเต็มหน้าจอหน่อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเร็ว หนูจะเลิกนั่งดูผู้ชายแล้วค่ะโอเคค่ะ
มันดีดมามันก็อยู่แถวนี้นะมันดีด
มีเหรียญจะเหรียญพอชุบได้เลยมั้งชุบนอกวงชุบนอกวงมาชุบนอกวง
มันชุบเสร็จแล้วนะ
จะเกิดเลยนักหนาวันนี้ พี่จูขอสัมภาษณ์น่ารักน่ารัก นี่แหละพอละ ทำไมเราจะสตรีมเช้าจังอ๋อว้าว ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ตอนนี้หนูดองงานไว้ตั้งแต่ มีคนเฮ้ยมีคนชักหยิบปืน เมื่อกี้ได้ยินจริงเนี่ยขนลุกเลย ไปเลย ตามขึ้นมาตามขึ้นมาเดี๋ยวเปิดโคโน่
ระยะระเบิดฮะ
มา อุ้ยโดนกระทะหมดเลย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ขอตัวเนี้ยขอตัวเนี้ย ตาย ก็ว่าแล้วทำไมมันถึงเอากระทะมาอ๋อถ้ายิงหลังมันก็แบบโดนกระทะหมดเลยใช่ปะ หมดเอเคไปกี่บาทคะน่าจะประมาณหลักหมื่นเพชรป่ะหมื่นเพชรกว่าป่ะเอาต้องเอาแต้มคืนต้องเอาแต้มคืน
เมื่อวานผมเล่นลมเยอะเลยนะ
เออรอบเยอะเหมือนกันไม่น่าติดเล่นนะเข้าใจป่ะ เล่นด้วยงานสวัสดีครับผมเฮ้ย เลสโตน เขาบอกว่าถ้าเป็นคนดีเขามันจะเลสโตนไหมค่ะเดสโตน ที่หนึ่งแน่ๆโอ้ยอย่าฝันเลย หรือเปล่าเราตั้งใจเล่นมันก็ได้อะ พี่อยู่จังหวัดอะไรคะกทมกองทัพหมาแห่กรุงเทพครับผม พี่จูยิงหนูเอาถ้าเกิด อะไรนะถ้าเกิดพี่ไม่ฆ่าหนูหนูก็ฆ่าพี่สิลูกเฮ้ยคนอยู่ในบ้านอยู่ในโรงเรียน เห็นอยู่เมื่อกี้ นี่ไง
เห็นละ เจ็บหนึ่งอ่ะเจ็บหนักเลย
แป๊บนึง ตาย มีตัวมีอีกตีหนึ่งมีอีกตีหนึ่งเขาลงไปแล้ว พร้อมจ่อพร้อมจ่อเลย
ตายให้ เออขึ้นบ้านแล้วมันมีขึ้นบ้านนะ
คนนู้นยังไม่พร้อมเลยว่ะทำไงดีวะ ขึ้นบ้านพี่หวังแตกอะ นี่ ขอแกล้งหน่อยนะจ๊ะ พร้อมยัง ไม่มีมันไม่อยู่มันอ๋อมันออกข้างหลังมันออกข้างหลัง อยู่ในบ้าน
ปืนอยู่ในโรงเรียนนะ ไม่ดาวนะเดี๋ยวอ้อมหลัง
เอา
ไงเนี่ยที่มันตายตอนแรก
มาแล้วมาแล้ว ไปโอ้โหแม่งมีที่เสือกด้วยนะ จริงเหรอ
ที่เออ
อ๋อตาแรกที่ยิงตัวเดียวใช่ปะ
อืม
แต่มันมีตัวผู้ชายด้วยนะอยู่ไหนวะ
ก็ตายหมดแล้วมั้งมันมีตัวผู้หญิงสองตัว
ไม่ตอนนี้มันไปบ้านฟาร์มอ่ะผู้หญิงผู้ชายไม่ใช่หรอตอนที่มันนั่งรถอะจำได้ปะมาแล้วไปกินข้าวมาโอเคครับไปดูคนดู1,600ด้วยนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จุนด้วยนะครับ อยากได้หัวใจจุงเบยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีคนใช้กับเสียง อย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะให้มันต่อสู้ก่อนยิงเลยยิงเลยปล่อยตุดเลย โว้ข้างล่างเต็มเลยอ่ะ ลงล่างลงล่าง
ฝั่งนี้มี
ไม่เปิดโคโน่ว่ะเฮ้ย
โคตรเจ็บนะโคตรเจ็บ
สวย ไปเอาเลยปะ
น้องสอง
ไป
ระเบิดควันไปก่อน
มันมี airdrop ลงมาอุ้ยเชี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายหนึ่ง นี่ไงตัวผู้ชายคนนี้ไงเงาเลยมันชูเพื่อนอยู่มันชูเพื่อนอยู่
เฮ้ย
สู้สู้ ยาก่อน สวย เย้แค่โคตรตึงสมตะสมแตะ